สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้พบกับ BIG NONT Podcast นะครับเริ่มกันที่ EP 1 เลยนะครับ ข่าวสารวงการฟุตบอลในยุโรปนะครับตอนนี้มีดราม่าอย่างหนักเลยนะครับสำหรับ รายการแข่งขันใหม่นะครับที่รวมหัวกันก่อตั้งขึ้นอย่าง European Super League นะครับ ก่อนอื่นนะครับต้องปูพื้นกันก่อนว่า European Super League เนี่ย คืออะไรกันนะครับ European Super League นะครับเป็นรายการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรยุโรปนะครับซึ่งเกิดขึ้นจากแนวความคิดของฟลอเรนติโน เปเรสนะครับประธานสโมสรเรอัลมาดริดเมื่อวันที่ 4 กรกฎาคมปี 2552 นะครับที่ต้องการให้บรรดาสโมสรชั้นนำของยุโรปนะครับแยกตัวออกจากยูฟ่า ในการแข่งขันยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับและก็จัดตั้งรายการฟุตบอลยูโรเปียนซูเปอร์ลีกขึ้นมา แต่ไม่ได้รับการตอบสนองมากเท่าที่ควรนะครับ จนกระทั่งเมื่อวันที่ 2 มีนาคมปี 2559 นะครับหนังสือพิมพ์ The Sun นะครับได้รายงานว่าบรรดาผู้บริหารสโมสรชั้นนำในพรีเมียร์ลีกอังกฤษ 5 คนได้แก่เอ็ด วูดเวิร์ดนะครับรองประธานบริหารของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบรูซ บัคนะครับประธานสโมสรเชลซี อีวาน กาซิดิสนะครับประธานบริหารอาร์เซนอล เฟรัน โชเรโน ประธานบริหารแมนเชสเตอร์ซิตี้เอียนแอร์ประธานบริหารของลิเวอร์พูลและก็สตีฟ รอสนะครับนักธุรกิจชาวอเมริกันและก็เป็นเจ้าของทีมไมอามี่ดอลฟิน ได้นัดประชุมกันอย่างลับๆที่โรงแรม เดอะดอร์ซิสเตอร์นะครับในย่านพาร์คแลนด์นะครับในกรุงลอนดอนเพื่อหารือเรื่องการแยกตัวออกจากยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกและจัดตั้งการแข่งขันฟุตบอลยูโรเปียนซูเปอร์ลีกขึ้นมา ทีนี้กลับเข้ามาสู่ประเด็นว่าทำไมดราม่าและ ก็ดราม่าได้ และดราม่ากันได้นะฮะอย่างไรก็ตามนะครับในรายชื่อของ รายการเนี่ยจะออกยิ่งใหญ่ขนาดนั้นนะครับ แต่รายการซุปเปอร์ลีกเนี่ย บอกเลยครับว่ามัน ยังไงยังไงอยู่ชอบกลนะครับ ตอนนี้ส่อแววแล้วว่าจะล่มนะครับเราไปดูว่ายูโรเปียนซุปเปอร์ลีกเนี่ย ถ้าจะจัดการแข่งขันเนี่ย เขาจะจัดกันยังไงนะครับ คือ1นะครับการรวมตัวของสโมสรฟุตบอล12สโมสรนะครับมีทางฝากของอังกฤษนะครับมีอาร์เซนอลเชลซีลิเวอร์พูลแมนซิตี้แมนยูแล้วก็ท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับฝั่งของสเปนก็มีเรอัลมาดริดบาร์เซโลนาแอตมาดริด ฝั่งอิตาลีก็มียูเวนตุสนะฮะอินเตอร์มิลานเอซีมิลานนะครับ ตอนนี้มี12ทีมละเพื่อที่จะจัดตั้งอีกลีกหนึ่งนะครับ ทำการแข่งขันเป็นระบบลีกนะครับ สุดท้ายนะครับจะมีทีมตั้งต้น15ทีมนะครับรวมกับทีมอื่นๆอีก5ทีมจากการแข่งขันรอบคัดเลือกนะครับ มาเป็น20ทีมและก็แข่งขันกันเองเป็นแบบลีกนะครับเอาง่ายๆครับตอนนี้มีตัวตั้งตัวตีอยู่12นะครับเดี๋ยวเขาจะหาอีก3นะครับมาให้ครบ15แล้วก็ไปคัดเลือกมาอีก5นะครับเพื่อที่จะ ทำการแข่งขันให้ครบ20ทีมนะครับโดยที่จะทำการแข่งขันแบบเก็บคะแนนกันในกลางสัปดาห์นะครับไม่ให้กระทบกับการแข่งขันในฟุตบอลลีกของประเทศตัวเองนะครับ แต่ว่าอย่างที่ทราบกันมาครับ FA ก็ จะไล่ออกอยู่แล้วนะ <laughs> ถึงไม่มาเล่นนะ นะครับ ก็โปรแกรมการแข่งขันซูเปอร์ลีกนะครับเปเรสและก็ทีมงานของพวกเขานะครับเปรยๆไว้ว่าจะเริ่มการแข่งขันในเดือนสิงหาคมโดยแบ่งเป็น2กลุ่มนะครับกลุ่มละ10ทีมเล่นแบบเย่าเยือนนะครับก็เท่ากับว่า แต่ละทีมเนี่ย จะมีเกมการแข่งขันอยู่เยอะมากนะครับทีมที่ อยู่อันดับ3นะครับในการแข่งขันของแต่ละกลุ่มจะเข้ารอบ ไม่สิครับทีมที่อันดับ1ถึง3นะครับอันดับแรกของแต่ละกลุ่มจะเข้ารอบ ก่อนรอบรองชนะเลิศนะครับ quarter final ทันทีอัตโนมัตินะครับและก็ทีมอันดับที่4กับ5นะครับ ของกลุ่มจะเป็นรวมทั้ง2ฝั่งก็จะเป็น4ทีมใช่ไหมครับจะมีการแข่งขันเพลย์ออฟกันเพื่อหาอีก2ทีมรวมเป็น8ทีมสำหรับ รอบก่อนรอบรองชนะเลิศนะครับ และก็มีการแข่งขันแบบ หลังจากจบรอบลีกใช่ไหมครับ10ทีมแล้วก็เป็นรอบก่อนรอบรองชนะเลิศรอบ8ทีมสุดท้ายจะเป็นการแข่งขันแบบเย่าเยือนนะครับก็คล้ายๆกับรอบตัดเชือกของยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับ จนไปถึงนัดชิงชนะเลิศนะครับ โดยที่นะครับมีงบให้อยู่ประมาณ 3.5 พันล้านยูโรครับแบ่งให้กับทีมตั้งต้นไป15ทีมนั่นเองนะครับก็หารกันดูก็ได้เยอะพอสมควรนะครับ ตอนนี้มาดูปฏิกิริยาจากยูฟ่านะครับก่อนหน้าที่ มีการประกาศว่าจะจัดตั้งฟุตบอลยูโรเปียนซูเปอร์ลีกนะครับยูฟ่าได้คุยกันเรื่องรูปแบบการแข่งขันยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแบบใหม่นะครับที่จะมีทั้งหมด36ทีมด้วยกันนะครับในระบบลีกโดยที่จะการันตี10แมตช์ให้กับแต่ละสโมสรและเป็นแผนที่จะเริ่มในปี 2024 นะครับ ยูฟ่านะครับประกาศว่า จะตัดสิทธิ์ทีมที่เข้าร่วมการแข่งขันฟุตบอลซูเปอร์ลีกออกจากการแข่งขัน UCL และก็ ยูโรปาลีกทันทีนะครับ ถ้าไม่ถอนตัวออกมานะฮะตอนนี้ยูฟ่าก็ขู่หนักเลยครับแล้วก็จะตัดสิทธิ์นักเตะในทีมเหล่านั้นนะครับที่ ไปทำการแข่งขันฟุตบอล ซูเปอร์ลีกนะครับออกจากการเตะของทีมชาตินะครับไม่ว่าจะเป็นโปรแกรมของฟีฟ่าหรือว่า โปรแกรมของยูฟ่านั่นเองนะครับ แล้วก็ฝาก ฝั่งนะครับ FA ของประเทศอังกฤษนะครับก็ออกมาแสดงความคิดเห็นอย่างชัดเจนครับว่าไม่เห็นด้วยกับการแข่งขันฟุตบอลซูเปอร์ลีกที่จะ และก็จะแบนทีมที่เข้าร่วมการแข่งขันซูเปอร์ลีกออกจากการแข่งขันลีกในประเทศเช่นเดียวกันนะครับ และก็ล่าสุดเนี่ย FA ออกมาขู่หนักเลยครับจะแบนนักเตะเหมือนกันนะครับ ไม่ให้ ไปเตะทีมชาตินะฮะโอ้โห ไม่ใช่เบนะครับฟีฟ่านะ <laughs> ฟีฟ่าก็ลงมาเล่นด้วยนะครับก็พวกเดียวกันหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นยูฟ่าหรือฟีฟ่า FA อะไรพวกนี้เขาประสานงานกันอยู่แล้วนะครับ ทางด้านแฟนบอลนะครับตอนนี้เกิดการต่อต้านขนานใหญ่เลยนะครับด้วยเหตุผลต่างๆมากมายนะครับเรื่องของแฟนบอลนี่คือการตัดสินใจ ของสโมสรที่ไม่ได้ปรึกษาแฟนบอลเลยสักนิดนะครับทำให้องค์กรตัวแทนแฟนบอลอย่างเช่น TSST ของสเปอร์นะครับต่างออกมาแถลงการตรงกันว่าไม่พอใจเป็นอย่างมากครับกับการประกาศแบบนี้ของสโมสรและก็จะต่อต้านอย่างเต็มที่หากสโมสรยังคงปฏิเสธเสียงของแฟนบอลแบบนี้ต่อไปนะครับ ในส่วนของเรื่องประวัติศาสตร์การแข่งขันนะครับทีมเหล่านี้นะครับอยู่ในพรีเมียร์ลีกและการแข่งขันฟุตบอลยูโรปนะฮะ <laughs> และยูฟ่ามาตั้งแต่อดีตครับการออกมาจากการแข่งขันเหล่านั้นนะครับก็ไม่ต่างจากการทรยศประวัติศาสตร์ของสโมสรนั่นเองนะครับ ในส่วนของเราจะมองเหตุผลอย่างหนึ่งนะครับคงจะหนีไม่พ้นเรื่องของเงินแน่นอนนะครับหากมองกันในเพียงแค่ ในแง่ของทีมใหญ่ครับที่ได้เงินก้อนโตนั้นนะครับอาจจะ ดีอยู่นะครับแต่ว่าเมื่อเงินไปกองอยู่แค่ทีมเหล่านั้น ก็เท่ากับว่านะครับเงินจะมาหาทีมอื่นน้อยลงนะครับจนสุดท้ายฟุตบอลรากหญ้าที่ทุกวันนี้ก็ลำบากอยู่แล้วจะยิ่งตายลงเร็วกว่าเดิมนะครับ ส่วนทางด้านฟลอเรนติโน เปเรสนะครับก็มีการตอบโต้เหมือนกันนะครับว่า ถ้า ยูฟ่านะครับแบนพวกเขานะครับไม่ให้เล่นฟุตบอลโลกเขาจะจัดตั้งฟุตบอลโลกเข้ามาเทียบครับโอ้โหพี่แกก็ใหญ่ครับฟ้าจริงๆนะฮะ ส่วนทางด้านสื่อนะครับสื่อหลายเจ้าสำนักของทางยุโรปเนี่ยออกมาวิเคราะห์ว่านี่อาจเป็นเพียงแค่การข่มขู่นะครับเพื่อต่อรองอำนาจบางอย่างกับยูฟ่านะครับเพื่อให้ยูฟ่ามีการปรับการแข่งขันและก็รายละเอียดบางอย่างให้ตรงตามที่ทีมเหล่านั้นต้องการนะผมก็ว่ามองเป็นอย่างนั้นเหมือนกันนะครับ ทางนี้นะครับหากการแข่งขันฟุตบอลซุปเปอร์ลีกเกิดขึ้นจริงนะครับก็น่าสนใจว่า FA นะครับของอังกฤษจะกล้าแบนทีมทั้ง6นะครับที่ลงทำการแข่งขันได้จริงอย่างคำขู่หรือเปล่านะครับเพราะว่าทั้ง6ทีมนี้คือกลุ่มแฟนบอลหลักของฐานแฟนฟุตบอลพรีเมียร์ลีกทั่วโลกนะครับหากไม่มี6ทีมนี้แล้วนะครับก็คงจะเป็นการลด จำนวนคนดูถ่ายทอดพรีเมียร์ลีกทั่วโลกไปไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับ สุดท้ายนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือแฟนบอลนั่นเองนะครับหากจะไม่ถอนตัวหรือควรออกมาชี้แจงหรือพูดคุยกับแฟนบอลให้เร็วที่สุดนะครับและก็ล่าสุดนะครับมีสโมสรลิเวอร์พูลนะครับที่ประธานสโมสรเนี่ยครับอย่างจอห์นเฮนรี่นะครับออกมาตั้งโต๊ะแถลงข่าวถึงแฟนบอลด้วยตัวของประธานสโมสรเป็น คนพูดเองเลยนะครับว่าเขาขอโทษทั้งแฟนบอลแล้วก็ รวมไปถึงเจเกนคล็อปแล้วก็นักเตะ รวมไปถึงหลายๆคนนะครับที่ไม่รู้อีโหน่อีเหน่อะไรต้องมารับกรรมไปกับเขาด้วยครับเขาบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่มันผิดพลาดไปลงมาที่เขาคนเดียวครับแบบว่า ส่งมาให้ฉันฉันรับไว้เองนะครับนี่คือคำกล่าวของจอห์นเฮนรี่สำหรับวันนี้นะครับ EP แรกของ Big NONT Podcast ก็ อาจจะจบกันดื้อๆแบบนี้เลยนะละกันนะครับพูดผิดพูดถูกลิ้นพันกันยังไงก็ขออภัยกันด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนเดี๋ยวพบกับ EP 2 ใน ตอนต่อไปแล้วกันนะครับวันนี้สวัสดีครับ